จ้าทุกคน วันนี้เราพักจากคอนเทนต์หลาย ๆ อย่างของเรามาเที่ยวทะเลหัวหินกัน บอกเลยว่าบรรยากาศดี มากับมิตรสหายหลายท่าน กลางแดดร้อนๆบ่ายโมง ร่มเงามีไม่เล่นมาเล่นข้างทะเล บอกเลยว่า ร้อนจัดแสบผิว ครีมกันแดดไม่ทา 300%มากทุกคน ก็ยังไงเราก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หลักของเราในช่องนะ วันนี้พามาให้ดูบรรยากาศทะเลเฉยๆ อากาศดี อากาศดี ขอสักเพลง ขอสักเพลง
รักแรกพบ by พี่ต่อ เดี๋ยวเพิ่งยุบเอาใหม่ได้ไหมขอใหม่ได้ไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก ถือว่าแค่นี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ เย้